และในมือนี้ก็มีสัญลักษณ์เศรษฐีอยู่ในมือ นั่นคือสัญลักษณ์ Lucky M นะคะ ดังนั้นดวงชะตามีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ได้จับเงินล้าน อาจจะจับได้หลายล้าน อาจจะจับได้หลายครั้งก็ได้ในชีวิตนี้ และสามเหลี่ยมขุมทรัพย์ก็มีและเป็นสามเหลี่ยมที่ใหญ่ด้วย ดังนั้นมือนี้มีโอกาสรวยได้นะคะ สามารถที่จะทำให้ทำให้เงินทุนก้อนเล็กๆ มันเจริญเติบโตงอกงามออกดอกออกผลเป็นเงินก้อนใหญ่ร่ำรวยได้ หรือสามารถที่จะสะสมทรัพย์สินเงินทองให้เพิ่มพูนนะคะทำให้เป็นเงินก้อนโต ร่ำรวยหลักทรัพย์ที่มั่นคงได้ เอาเป็นว่าในมือข้างขวาเนี้ยมีสัญลักษณ์เศรษฐีอยู่ในมือทั้ง Lucky M และสามเหลี่ยมขุมทรัพย์นะคะ แล้วก็เส้นอาทิตย์ก็สวยนะคะ เส้นพุธก็มีเส้นวาสนาก็ยาว ถือว่าเป็นลายมือที่ดี เป็นลายมือเศรษฐีด้วยเหมือนกัน มีโอกาสที่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีกับเขาได้นะคะ โครงสร้างของมือเป็นลักษณะมือสี่เหลี่ยม เป็นมือของคนที่มีน้ำอดน้ำทน ขยันนะคะ แล้วก็เฉลียวฉลาด วางแผนเก่ง มีลักษณะความเป็นผู้นำนะคะ กล้าตัดสินใจ ดังนั้นมือเป็นมือของมือของ เอ่อ คนที่จะเป็นผู้นำได้ เป็นมือของหัวหน้าผู้บริหารหรือเจ้าของกิจการได้นะคะ ดังนั้นมีโอกาสที่จะ ทำธุรกิจหรือมีกิจการนะคะ หรือการลงทุนต่างๆที่มีลูกน้องลูกจ้างบริวารเนี่ยสามารถที่จะนำพาองค์กรร้านค้าหรือธุรกิจของตัวเองนั้น ก้าวหน้าประสบความสำเร็จนะคะ รุ่งเรืองร่ำรวยได้ แล้วก็ยังมีเส้นมันนี่เยอะนะคะ หมุนเงินเก่งหาเงินเก่ง เงินผ่านมือเยอะด้วยนะคะ